ก็จะมี งานการตักบาตรเทโวแต่ว่าก็ต้องบอกสื่อมาก่อนเนาะ
1 2 3
บอกช้อนป้าไปแล้วก็ตะเวนบอกข่าวไปก่อนให้ทั่ว
สาธุ
โลกก่อน
ครับ พ่อ
เราอยู่ใกล้สถานที่ที่สำคัญ
คนกำลังทยอยมาเรื่อยๆคนกำลังทยอยมา
วัดใหญ่
เจ้าไปด้วยใช่ไหม ที่เขาถวายปัจจัย
นี่เขาจะเดินไปทางวัดใหญ่นะบอกทางวัดใหญ่นะ
ให้ จากลูกน้อง รับไป ผู้กองเอา มาเอาของถวายเลย ครับที่ประจำที่ไหนนะตบซ้ายขวาดูความเรียบร้อยแดงแดง อันสุดท้ายแดงอันสุดท้าย ฮะ แล้วใครดันหน้า หรือจะไปสองคันเลยพ่อ อาจารย์มหาจักร มหาจักรเอาสองคันก็พอมั้งงั้นนะกด สายมาสายมา กับพระพุทธเจ้าเดินเรียงแถวตอนเรียงหนึ่งนะครับแถวตอนเรียงหนึ่งเว้นระยะห่างเล็กน้อยไม่ต้องชิดกันไม่ต้องชิดกันมาก ไม่ต้องชิดกันมากหมอตัดไม่ไหวใช่ไหม มีใครว่างอยู่ไหมครับใครจะร่วมขบวน ตั้งขบวนข้างหน้าได้เนาะก็ทยอยมาในตลาดนะครับกำลังมาจับจ่ายซื้อของจาก อาหารหวานคาวขอบคุณมากครับ
ครับ
ตั้งหลังตรงนี้เลยเนาะเราก็ได้เห็นนะครับ ใครที่นะครับประสงค์ที่จะทำบุญ ที่ทำบุญนะถวายปัจจัยหรือว่าทำข้าวสารอาหารแห้งนะครับพ่อค้าแม่ค้านะเห็นรถขบวนมาแล้วก็ ทำบุญได้เลยนะวันนี้เป็นวันทำบุญตักบาตรโอ้
ครับ
เดี๋ยวให้พร้อมตั้งขบวนเดินไปไปรอบตลาดเหนือ นะตลาดเหนือหรือตลาดวัดใหญ่ นะท้าย โรงเรียนพุทธและโรงเรียน แต่ทำบุญทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ไปไกลมากนะแต่ว่าทุกปี ก็ญาติโยมส่วนใหญ่จะรู้นะครับโดยเฉพาะ คุณโยมจ้าก็จะมีตลาดประจำ นะก็เป็นเดือนปีนะครับอาจารย์บ้าน เดี๋ยวหนึ่ง รถใส่บาตรใส่บาตรใส่ข้าวของได้เลยโอเคอนุโมทนาบุญสาธุ สาธุสาธุครับขอให้เจริญเจริญก้าวหน้านะครับมีความสุขกายสุขใจใส่ ปัจจัยกันมากกันน้อยกันดังๆนะครับโอ้โหดีมากมีความเตรียมพร้อมนะ ครับดีมากเห็นภาพแล้วชื่นใจนะ ศาสนาพุทธเรามีสอนให้รู้จักให้นะครับให้เงินด้วยทองของมีค่านะครับให้เงินด้วยทองของมีค่าให้ได้มามีทรัพย์นับหลานให้ยศถาบรรดาศักดิ์ค่ามา ค่าเหล่านั้นก็ยังน้อยกว่าการให้ความรักและความจริงใจต่อพระศาสนานะครับ วันนี้มีใครเดินขบวนนะครับนางพระชายนะครับ
ตั้งแต่เช้าแล้ว ใช่ ใส่เลย
อ้าวนี่ก็ลูกศิษย์วัดนาโดยตรงเลยอะไรนะลุงสุวรรณเนาะใช่ไหม ลุงเลยจับ คือก็จะได้เอาอาหารเอานมนะถวายหลวงพ่อให้ติดฝาไว้ฝาเยอะๆเลยที่รถมาช้าๆไปช้าๆไปรีบติดตาม เดี๋ยววนกลับมานะใครที่ยังไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับข้าวสารอาหารแห้งเดี๋ยววนกลับมา เดี๋ยวเราจะวนกลับมาเราไม่ได้ไปไหนไกลนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกปีเราก็ทำบุญตักบาตรเทโวหลังจาก ออกพรรษานะครับเมื่อวานก็ทำบุญกันคนก็เยอะนะครับเต็มศาลาเลย มาแล้วครับรถแห่จากวัดนางพญานะครับเราจัดรถแห่นะในความหมายเราเป็นรถแห่ขบวนใหญ่เลยนะครับ น นำ รถมาให้ทุกท่านทำบุญกันที่นี่เลยนะไม่ต้องไปที่วัดนะครับเตรียมตัวรถออกต่อเลยนะเดี๋ยวจะวกกลับมาอีกรอบนึงนะเดินกลับวัดนะครับวันนี้เรามาทำบุญพระมาบิณฑบาตพิเศษไม่ต้องรีบครับพี่หนูครับเดี๋ยวจะอาจอดรถคอยเลย ไม่ต้องรีบนะโอเค แต่ว่าการทำบุญนั้นต้องรีบครับทำบุญ ทำบุญไว้เถิดประเสริฐนะครับ บุญย่อมจะจัดส่งผลเป็นสนอง จะได้พบความรุ่งโรจน์โชติรุ่งรองไปช้าๆนะรอไปช้าๆเพราะว่าคนกำลังใส่บาตรอยู่ด้านหลังนะรอหา ขบวนด้วยแต่ไปช้าๆก้าวคืบหน้าตำรวจเก่าเนี่ยโบกมือเลย นี่มรรคทายกของเราครับผู้กองร้อยตำรวจโทกิติจุลเวช ใส่เลยนะครับผู้กองช่วยเอาของใส่บาตรนะเอาของใส่บาตรไปใส่รถคันที่สองคันที่สามนะครับ เราไม่ได้ติดเบอร์ไว้แต่ว่าเป็นที่รู้กันนะฮะว่าใครจะมาเข้าของ เป็นหลักแล้วก็ตอนนี้หน้ามาด้วยไปใส่คันที่สองที่สาม จะได้ไว้ให้พระเจ้า ได้ บริโภคนะครับหรือว่า ในขณะที่ ไม่ได้บิณฑบาตหรือว่า อยู่กับวัดอยู่กับกุฏินะก็จะได้ มีมาม่านะมี อะไรต่างๆนะครับข้าวสารอาหารแห้งก็สามารถประกอบเลี้ยงชีพได้นะครับเพื่อจะได้ ดำเนิน การให้ธรรมะนะแก่ประชาชน นะครับ เผยแพร่ธรรมะนะแทนพระพุทธเจ้านะครับพระสงฆ์เราคือตัวแทนของ พระพุทธเจ้านะครับวันนี้มีพระ มหาหลายรูปเลยนะครับวัดนางพญาเรามา เกือบครบเลยนะครับเนี่ยนะก็มีบางรูปไม่สบายบางรูปไปธุระ หลังจาก3 เดือนแล้วก็พระไม่ได้ไปกิจนิมนต์หรือว่าไป ค้างแรมที่ไหนเลยนะครับ ก็3 เดือนอยู่แต่วัดนะไม่ต้องรีบนะครับพี่น้องไม่ต้องรีบ ลุงหลังยิ่งลุงหลังยิ่งต้องรีบเลยเพราะเสียงมันจะไกลนะเสียงจะไกลขบวนนะครับไกลไกลพระนะ พระกำลังรับบิณฑบาตไปช้าๆไปช้าๆนะครับฟังผมนะครับลุงหลงฟังผม ลุงหลงครับข้างหลังยังใส่บาตรกันอยู่นะครับ พระ คณะสงฆ์ก็เดินเว้นระยะไว้นะครับไม่ต้องรีบเช่นเดียวกันนะฮะ นี่วันนี้เราเหมือนนำนักเคลื่อนที่มาที่ตลาดเหนือของเราเลยนะครับเป็นตลาดเหนือเลยสบาย สบายเลยนะ เทศบาลสองโอ้โห เป็นตลาดเก่าแก่แล้วนะ100 ปีแล้วมั้งเนาะ ตลาดนี้เป็น100 ปีแล้วตั้งแต่พวกเรายังไม่เกิด ตลาดเทศบาล2นะครับ ตลาดเทศบาล2นะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับตลาดนี้นะครับไม่วุ่นไม่วายนะใครจะซื้อจะขายอะไรก็สะดวก นะครับมาซื้อ ข้าวปลาอาหาร นะไปเลี้ยงชีพนะครับเอาไปให้ลูกหลานแล้วก็ให้ครอบครัว แล้วก็ไปทำงานกัน เป็นตลาด100 ปีนะครับ น่าจะเกิน100 ปีเพราะว่าวัดนางเรา400วัดนางเรา400 ปี อาจจะช้าครับขบวนหน้าช้าๆรอหลังด้วยนะครับแต่เดี๋ยวแถวจะขาด เดี๋ยวแถวจะขาดนะ
ขายแต่มาจากวัดแล้ว ขายเพิ่งมา
ครับใส่ได้เลยครับใส่ตั้งแต่ หัวขบวนเลยท้ายขบวนเลยนะครับให้รอกันหน่อยนะครับให้รอกันหน่อยคุณหมอ
ฮะเหรอ ทัวร์เยอะไง
รอกันหน่อยครับท้ายขบวนยังไม่หมดเลยนะครับ ประชาชนที่ ชาวจังหวัด Phidlok ตำบลสองแควเราก็ใจบุญ อาศัยตามมารถสายตามมาถ้าเต็มถุงปุ๋ยก็เดี๋ยวกลับไปไว้วัด รอกันหน่อยนะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับขอให้ทุกท่าน ได้บุญได้กุศล นะสะสมบุญเป็นบารมีสะสมบารมีเป็นวาสนา เอาสักหน่อยนะพี่ ครับก็ขบวนแห่ของเรานะครับ เราถือว่าเป็นขบวนยิ่งใหญ่นะวันนี้ถือว่า มากันเต็มพิกัดเลยนะทั้ง บุคลากรวัดนะครับมรรคทายกนะที่พูดนี้ก็ เป็นมรรคทายกนะครับที่เดินตามพระนั่นนะเอาถุงปุ๋ยไปใส่แล้วก็มรรคทายกร้อยตำรวจโทกิติอุลเวศนะครับ แล้วก็ลุงฉลองนะครับหรือลุงกระเทียมนะ ก็มาทุกปีเลยลุงฉลองนะนำรถคันแรกนะมีเครื่องเสียงบรรทุกเครื่องเสียงมาด้วย เห็นภาพแล้วชื่นใจนะครับพี่น้องประชาชนนะอุบาสกอุบาสิกาวัดนางก็มีอยู่แถวนี้เยอะ และพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็บอกกันต่อๆกันทุกปีเลยนะครับว่าหลังออกพรรษาวันเดียวเนี่ยเราจะมีตักบาตรเทโว นะเขาเรียกว่า วันสำคัญ อีกวันหนึ่งนะครับ ตามประเพณี นะตาม พิธีกรรม ศาสนพิธีต่างๆนะครับที่ มีอยู่นะครับ เขาเรียกว่าวันตักบาตรทำบุญ ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับผู้ที่ถูกต้องก็คือตักบาตรเทโว พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับวันที่พระพุทธเจ้าเห็นประกาศให้ชาวโลกรู้นะว่า สิ่งที่ยึดเหนี่ยว ทำให้ทุกท่านพ้นทุกข์ได้ก็คือธรรมะ นะ เขาบอกอยากได้บุญอยากทำบุญ อะไรนะ อยากถึงจุดหมายก็ต้องก้าวเดินอยากมีเงินก็ต้องทำงาน อยากมีบ้านก็ต้องสร้างหลัก อยากมีรัฐก็ต้องลงทุนน้องๆไปช้าๆไปช้าๆไม่ต้องรีบครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รู้ข่าวนะครับก็กำลังมา เดินทางมาใส่บาตรนะ ทำบุญด้วย ข้าวสารอาหารแห้งนะครับจะเป็นน้ำปานะหรือ เป็นมาม่าเป็นนมกล่อง นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ มีโอกาสได้ทำบุญเพราะว่า บางทีค้าขายกันไม่มีเวลาไปที่วัดนะครับวันนี้คณะสงฆ์ของเรานะมีพระมหาหลายรูปนำโดยรองเจ้าวาดนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดพระมหาดร.ชัชรินทร์นะครับ พระมหาดร.วัชรินทร์ โชติวโร แล้วก็พระรองผู้กำกับนะครับอดีตรองผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่สมัยก่อนนะครับเนี่ยครับองค์ที่สามองค์ที่สองกับพระอาจารย์พระมหาเฉลิมพลนะครับว่าที่มหานะครับอีกนิดเดียวก็จะได้มหาแล้ว แล้วก็พระอาจารย์หนึ่งนะครับพระอาจารย์หนึ่งพระ อาจารย์กำพลนะครับอาจารย์กำพลนี่นะเนี่ยองค์ที่ห้านี่นะครับ องค์ที่ห้าที่ ได้ปท.6นะครับปท.6เนี่ย นะ5หรือ6ปท.6นะครับ ไปเรียนประโยค เขาเรียกอะไรนะทางพระผมเรียกไม่ค่อยถูก เขาเรียกอะไรนะอาจารย์คุณวุฒิ ไปเรียนธรรมนะครับไปเรียนธรรม6ประโยคนะครับแม่ก็จะได้แต่ละประโยคนี่มันยากเย็นนะครับ เรียนทางโลกนะเหมือนเรียนทางโลกนะฮะองค์ที่ห้านี่นะครับเป็นถึงพระมหา ประโยค ไปเรียนประโยค6นะครับนี่วัดวางนี่ก็ทำบุญด้วยที่วัดนางประจำก็มีทั้งพระ ล่องหนนะพระมาบิณฑบาตจากที่อื่นด้วยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเราชาวพุทธ นะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือธรรมะแล้วก็การปฏิบัติธรรม ทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำนะทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ ก็ทำ2 วันนะครับ เป็นพระเป็นคณะสงฆ์จากวัดนางพญานะครับตอนนี้กำลังเดินมาที่หน้าบ้านของท่านแล้วนะครับท่านที่อยู่ ในตึกในที่พักนะก็ ลุกไปใส่บาตรได้เลยครับ วันนี้คณะสงฆ์จากวัดนางพญาก็นะครับได้ นำคณะสงฆ์มารับบิณฑบาต ฝึกหลานให้เป็นคนรู้จักให้นะครับทำให้เราใจเย็นทำให้เรารู้จัก ความสงบสุขนะชีวิตของเรา ศาสนาพุทธเราเน้นของการให้นะครับอาศัยได้เลยนะครับโอนละนิดโอนละหน่อย นะ จะมีปัจจัยก็ ใส่ไปในย่ามได้เลยนะครับปัจจัยจะเป็นเหรียญหรือเป็นแบงค์นะครับ ทำบุญให้ทำตามกำลังนะครับ ให้ทำตามกำลังนะไม่ทำมากไปหรือน้อยไปนะครับทำมากไปก็จะเดือดร้อนนะ ทำน้อยไปก็พระก็ไม่พอใช้จ่ายนะเพราะพระก็มีใช้จ่าย นะหรือว่าทางวัดก็ มีใช้จ่ายมากมายนะเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำไฟนี่ก็เดือนละเกือบ30,000นะครับ เดือนละเกือบ30,000เดี๋ยวเราร่วมวน เดินวนไปด้วยขอบคุณนะครับครอบครัวใจดีนะค้าขายอะไรครับเนี่ย อะไร ขายของ อ๋อขายของใหญ่นะมีพระพิฆเนศด้วยนะ วันนี้มารับบิณฑบาตถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะครับเป็นวันทำบุญวันที่2นะครับ
ครับ
นี่ รู้สึกเป็นอุดมการของวัดงามนะเนี่ยเนาะ อันเดียวกับผมเนี่ยน่าจะใช่แล้วนะภรรยาของท่านรองผู้อำนวยการ เนาะรองผู้อำนวยการใช่ไหมใช่ สวัสดีครับอาจารย์ ลุกยังครับท่านรอง ลองถือ ลองฉี่หรือลองถือ ลองผู้อำนวยการโรงเรียนจากลำพูนนะครับ ลองดูนะครับ ลองชัยทิพย์นะครับท่านรองผู้บริหารโรงเรียนจากลำพูนนะไปวัดมาเหนือประจำขอบคุณมากครับเจ๊ครับขอให้เจริญก้าวหน้านะ สองคนนี้ก็ขยันนะก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมเองวัดใหม่นะครับ เป็นรถขบวนจากวัดนางพญานะ รถขบวนจากวัดนางพญา มาวัดบิณฑบาตในวันนี้เป็นวันทำบุญ ตักบาตรเทโวนะครับ ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ นะก็มีความหมายว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ สอนโลกด้วยการสัจธรรมนะให้ทุกคนรู้ว่า ทำดีได้ดีครับทำชั่วได้ชั่ว ขอบคุณนะครับคุณพี่ครับ ดีครับ แต่ทุกปีด้วยบ้านอยู่ที่ไหนครับ อยู่นี่ ดีครับได้ข่าวได้ออกข่าวแล้วเนาะเรา มีรถขบวนแห่มาทุกปีเหมือนกันนะครับ ท่านก็บอกว่า ท่านเรา เตรียมเตรียมสด น้องชายเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ที่วัดตะปูนะครับ พระรองผู้กำกับหรืออดีตสารวัตรใหญ่ อำเภอน้ำหนาวนะครับ พระรองผู้กำกับหรือสารวัตรใหญ่พระ อาจารย์สมนาถนะครับ องค์แรกลูกหลานวโร นะเนี่ยองค์ที่สามนะครับพระรองผู้กำกับนะครับเนี่ยเป็นพระที่ ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีเมตตานะครับพระรองผู้กำกับแล้วก็อาจารย์หนึ่งครับ แล้วก็ ชุมนุมเทวดามีเสียงไพเราะเพราะพริ้งเลยนะครับ เดี๋ยวพระเราก็คือชุมนุมเทวดานะ พวกเราก็ฝึกชุมนุมด้วยนะฝึกสวดมนต์ภาวนาวันที่30นะ ขอให้ชีวิตเราเพื่อเที่ยงพัฒนา นะ สั่งสม บุญเพื่อเป็นบารมีสะสมบารมีไปช้าๆครับช้าๆเดี๋ยวลงเขาหมดเลยไปช้าๆลงหอ ช้าๆเดี๋ยวถ้าเราเชื่อคนเลยถ้าเราเลิกกันได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่ทันก็ตามไปที่วัดได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ทำบุญ โยมมหาข้าวหวานก็มีนะทำบุญตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ทำบุญอีกวันหนึ่ง วัน เข้าพรรษาก็ทำ2 วันนะครับมีวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา วันออกพรรษาก็เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ ตักบาตรเทโววันสุดท้ายนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้คณะสงฆ์ของวัดหนองยาเราก็บิณฑบาตมาถึงหน้าวัด ข้างวัดใหญ่ตอนนี้ก็ บิณฑบาตไป รอบ ตลาดเหนือตลาดเทศบาล2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คณะสงฆ์ของเราก็มีพระระดับ พระมหาก็หลายรูปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พระผู้ช่วยเจ้าวาดก็ มหาเฉลิมสี่นะครับ พระมหาเฉลิมพงศ์องค์ที่สองนะครับ พระมหา ว่าที่พระมหา พระรองผู้กำกับ พระรองผู้กำกับนะหรืออดีตสารวัตรใหญ่อำเภอน้ำหนาวนะครับ ก็บวชตั้งแต่เกษียณแล้วก็ไปทำราชการแล้วก็ยังติดนะน้องก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภออยู่ อำเภอสตูจังหวัดอยุธยานะครับเป็นเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอนะส่วนพระพี่ชายก็เป็นพระรองผู้กำกับอยู่เป็นวัดกลางอำเภอยาวนานนะครับ ก็วันนี้ก็พระมหาหนึ่ง ก็จะ พระมหาสมภพครับองค์ที่5นะครับเห็นไหมเราได้มีพระที่ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ พระได้ เปรียญ6ประโยคนะครับ พระอาจารย์อภพลนะครับ แล้วก็ มี คณะสงฆ์นะครับแตกต่างกันมาอีกหลายรูปนะ ทั้งพระอาจารย์ไก่อาจารย์ทะเลนะครับพระอาจารย์เล่ พระต้น ก็ มาถึงที่หลังเวลาแล้วนะครับที่วัดที่ตลาดสดเทศบาล2นะครับใส่เลยคนละเล็กคนละน้อยนะทำบุญก็อย่าทำมากเกินนะครับเดี๋ยวเดือดร้อนแต่ถ้าน้อยเกินนะไม่ได้บุญ บุญก็ได้บุญไม่มาก เลยก็จะหายที่ไหนจะรับ บุญไม่มาปัญญา ที่รักก็ไม่มา ลุงหลอมไปช้านะลุงหลอมนะถึงวัดเราแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีญาติโยมมาตั้งโต๊ะ พร้อมที่ใส่บาตรนะ ทำบุญด้วยข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง นม นะ ขนมปัง กาแฟโอวัลตินนะครับใส่บาตร ใส่ย่ามได้เลยนะครับทั้งบาตรทั้งย่ามใส่ได้เลยนะปัจจัยก็ แลกกันไว้ใบละ20แบงค์50แบงค์100ไปช้าๆลุงหลอครับถึงวัดเราแล้วไปช้าๆไปแบบตามพืชเลย ไปตามพืชเลยไปช้าๆนะ ไม่มากนักนะเพราะฉะนั้นไปช้าๆข้างหลัง ยังกำลังใส่กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราทำบุญ ตักบาตรเทโวโรหณะเสร็จก็จะทำบุญ ข้าวเรื่องข้าวปลาข้าวหวานนะครับอาหารข้าวหวานนะอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเข้าพรรษาเราทำบุญ2 วัน ออกพรรษาเราก็ทำ นะครับ ทำ2 วันก็คือ วันออกพรรษาเมื่อวานทำไปแล้ว1 วันนะ ไปช้าๆครับไปช้าๆขบวนสวยงามนะถ่ายรูป ไว้ด้วยนะครับ กล้องเรานะลูกศิษย์ของพระ มหา ชัชรินนะครับที่ดร.ชัชรินนะ ลูกหลาน วิญญาณของหลวงพ่อนะครับรองเจ้าวาดนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยงามครับตอนนี้ ก็มี บาสกบาสิกาของวัดนางเราเลยขาประจำเลยไม่ว่าจะเป็นน้องแบบนะเฮียสุภชัยน้องนุชนะครับน้องนุชน้องสาวนี่ก็ใจบุญนะครับ น้องสาวของพระมหาชัชริน เป็นคนใจบุญทั้งครอบครัวเลยนะตั้งแต่คุณพ่อสำรวยเนี่ย นะพาพระมหาบวชตั้งแต่อายุ20นะครับท่านรองเจ้าวาด แล้วน้องนุชก็พาพ่อแม่พาพ่อพาแม่มาทำบุญนะพี่หญิงเร็วอย่าตกขบวนพี่หญิงก็ขาประจำโอ้โห ข้าวสารอาหารแห้งมานะหมอหญิงนะครับ แม่ของ น้องเต้นะน้องเต้น้องแปง ตั้งเลยโต๊ะพอตั้งไหมเดี๋ยวช้าๆลุงหนอ มีอาจารย์วิทยามาด้วย ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกลัวใครไปทำฝาบาทพวกหลวงพี่ ร่วงนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบมาถึงวัดเราแล้วนี่รับบิณฑบาตด้วยนี่ข้าวสารอาหารแห้งขอบคุณนะครับมาจากที่ไหนครับ บ้านพองโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมทราบข่าวยังไงครับเนี่ย ไม่บอกข่าวเลย โอ้ประจำอยู่ที่นี่มาจากที่ไหนครับ เพชรบูรณ์โอ้โห มาไกลมากเลยตั้งใจมาทำบุญหรือออกมาเป็นเพื่อนกัน มาหาเพื่อนกันนะโอ้ยมี นะมีความสุขใจนะครับมาเจอเพื่อนเจอฝูงกันแล้วก็ บุญชวนกันมาจากบ้านพองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เลยโอ้โหนี่รถสองคันนี่เป็นรถบรรทุก คันบรรทุก โดนของ อาจารย์เดี๋ยว เราจะทำบุญต่อเลยนะไม่ไปไหนก็ทำบุญ7:30 7:30โดยประมาณบุญ ด้วยอาหารคาวหวานนะผลไม้ผลหมากรากไม้ ก็ทำบุญมา7:30ต่อเลยเพราะว่าออกเข้าพรรษาก็ทำบุญ2 วัน เอา น้องฟ้า น้องฟ้าน้องโก้น้องโก้ สองคน ผู้เขียน ที่ในคู่บุญนะครับ ที่ว่าเรียนกับน้องโก้นะ ไปส่งรถมาเอาแดงมาช่วย รับของในรถหน่อย ไปดูรถข้างหน้าในรถลงก่อน ไปนะครับ ถวายทำบุญด้วยครับเราก็ได้บุญ นะปู่เทศ เราประเทศเราก็ได้บุญเช่นนั้นนะครับเพราะนั้น การพูด เช่นไรก็ผลเช่นนั้นเราทำบุญอะไรเราก็ได้สิ่งนั้นกลับมานะครับนี่คือ